หันหน้าทิศเหนือปีนี้ ก็อย่างที่บอกก็คือกลางบ้านเนี่ยจะดี ดีมาก แล้วก็ได้สองเด้งเพราะมันมีเลขมัน คือ ดาวประจำบ้านหันหน้าทิศเหนือเนี่ยตรงกลางเนี่ยมันเป็นดาว สองเด้ง โดยพื้นฐานของบ้านอยู่แล้วนะพอมีดาว6มา แล้วมันก็มีดาว8ซึ่งมันเป็นดาวประจำ20 ปี อยู่ก่อนอยู่แล้วเนี่ยมันก็จะยิ่งดีเพราะฉะนั้นสำคัญบ้านทิศเหนือ บ้านใครหันหน้าทิศเหนือไม่รู้เอาโทรศัพท์ โหลดแอปเข็มทิศแล้วไปยืนหน้าบ้านแล้วมองดูหันหน้าออกจากประตูบ้านหันหน้าออกไปแล้วดูซิว่าหน้าเราหันไปทิศอะไรถ้าเราหันไปทิศเหนือนั่นก็คือนี่แหละ กลางบ้านเคลียร์ให้สะอาดเลี่ยมเลยนะคะให้มันสัญจรไปมาสะดวก ต่อไป แต่ทีนี้เนี่ยบ้านทิศเหนือเนี่ยมันจะมีสิ่งที่ต้องระวังเพิ่มเติมก็คือ หน้าบ้านของเราเนี่ยมันเป็นดาวป่วยไข้มาลงอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ให้ระวังสุขภาพของทุกคนที่จะต้องเดินเข้าออกบ้าน วิธีแก้ก็คือ เอาต้นไม้ไปตั้งข้างประตูบ้านถ้าตั้งได้อย่าให้มันเกะกะสะดุดล้มล่ะ เอาต้นไม้ขนาดที่พอเหมาะพอควรดูให้มันสม เหตุสมผลไม่ต้องมาใหญ่เวอร์ว่าเวอร์วังอลังการนะคะเอาแค่พอเหมาะสมควรกับขนาด พื้นที่ตรงนั้นก็พอแล้วแต่ก็อย่ามันเล็กเกินไปให้มันใหญ่เหมาะดูความเหมาะสม เอาไปวางไว้ข้างประตู แล้วก็ถ้าต้นไม้ เหี่ยวเฉา เปลี่ยน เอาต้นไม้จริงนะคะไม่เอาต้นไม้ปลอม มันไม่ work หรือถ้าเกิดว่าหน้าบ้านส่วนใหญ่บางคนจะชอบมีตู้ปลา มีบ่อปลาอะไรเงี้ยถ้าหน้าบ้านมีอยู่แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรเลย ก็คือก็ ปลารับไปแต่ถ้าไม่มีก็ต้นไม้ก็ต้นไม้รับไปแทนเรา ต้นไม้เหี่ยวเฉาเปลี่ยน ย้าย เอาที่ สวยๆ สดๆดูสดใสเอามาตั้งแทน นะคะหน้าบ้านนะ ทีนี้หน้าบ้านก็ยังมีต่างมาอีกนะของหน้าบ้านมันว่าประตูบ้านเราคือบ้านบางคนเนี่ยประตูบ้านเข้าบ้านอ่ะมันไม่ได้อยู่ตรงกลางพอดี เราต้องจำไว้เสมอว่าเราต้องตีตารางบ้านเราอ่ะ นึกจากภาพมองข้างบนลงมาเนี่ยตีตารางบ้านเราให้มันเป็น9ช่อง เหมือนเล่น XO อ่ะ ปุ๊บเนี่ยตรงส่วนหน้าบ้านปุ๊บมันจะกลายเป็น3ช่องใช่ไหมทีนี้เราก็ต้องดูด้วยประตูหน้าบ้านเราอ่ะ มันอยู่ตรงกลาง หรือข้างซ้ายหรือข้างขวาอันนี้ก็จะมีการทรีตต่างกันไปนะก็ต้องดูแลต่างกันไปถ้าเกิดว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็คือ โดยรวมแล้วก็คือที่ตรงกลางคิดซะว่าประตูหน้าบ้านอยู่ตรงกลางเลยเนี่ยปุ๊บเนี่ยก็ต้องระวังก็คืออย่างที่บอก ต้นไม้เอามาตั้งมีเอากระถางมาตั้งไว้ขยับเลื่อนได้ หรือถ้ามีบ่อปลาได้ก็บ่อปลา อ่างปลาเล็กๆอะไรเงี้ยแต่ต้องอย่าให้มันเกะกะทางเดินเข้าออกเราด้วยนะ ต้องดูความเหมาะสม แต่ถ้าเกิดว่า มันอยู่ทาง ประตูเนี่ยทางเข้าออกเนี่ยมันอยู่ทางซ้ายคือหันหน้าออกหน้าบ้านนะอยู่ทางซ้ายเนี่ย มันก็อาจจะไม่จำเป็น ต้องเอาต้นไม้ไปตั้ง ตรงประตูข้างๆประตูไม่จำเป็นแต่ว่า ถ้าเกิดว่า แต่ไอ้ตรงหน้าบ้าน ไม่เป็นไร ตัดทิ้ง ก็คือก็ไม่จำถ้าเกิดว่าอยู่ทางประตูทางเข้าบ้านอยู่ทางด้านซ้ายมือเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องเอาต้นไม้ไปตั้งเพราะว่า มันเป็นดาวอีกดวงหนึ่งไปแล้วซึ่งเป็นดาว ที่ ต้องระวังเรื่องขโมยขโจรแทนเพราะฉะนั้นวิธีแก้ก็คือจะเข้าจะออกบ้านปิดประตูล็อกกลอนให้เรียบร้อย แค่นั้นแหละก็ช่วยได้แหละ แล้วก็ถ้าเกิดว่าประตูทางหน้าบ้านเนี่ยมาอยู่ทางขวา อันเนี้ย ถ้ามีต้นไม้ก็ดีนะเพราะว่า มันจะเป็น เพราะว่า มีต้นไม้หรือมีบ่อปลาก็ดีเพราะว่า ทางด้านหน้าขวาเนี่ยมันเป็น ทิศที่เมื่อกี้บอกตั้งแต่ต้นแล้วว่าที่ต้องระวังสี่ทิศอ่ะ มันเป็นทิศตะวันออกเฉียงเหนือพอดีด้านหน้าขวาถูกไหมเพราะฉะนั้น มันมีดาวทะเลาะเบาะแว้งอยู่ โดยฐานของบ้านอยู่แล้วอย่างที่หนึ่งแล้วดาว เก้าเนี่ยมันลงมันเป็นดาว มัลติพลายคือมันไปเจอตัวไหนมันก็จะคูณ2อ่ะ เพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งง่ายขึ้น วิธีการเลี่ยงก็คืออย่าเสียงดัง ปิดประตูค่อยๆ แล้วก็เอาต้นไม้ตั้งเอาบ่อปลาวางก็ดีถ้าทำได้นะคะ จบด้านหน้าบ้านของทิศเหนือไปแล้วนะ ส่วนหลังบ้านสิ่งที่ดีของบ้านหลังนี้บ้านหันหน้าทิศเหนือยังมีอีกจุดหนึ่งก็คืออยู่หลังบ้านตรงกลางเลยอย่างจำได้ไหมที่ให้แบ่งเป็น5 9ช่องอ่ะ ตรงกลางของหลังบ้านเนี่ยก็คือทิศใต้ ตรงๆเลยเนี่ยของบ้านเนี่ย ก็ดี เพราะว่า มันก็จะมี เรื่องของการความสัมพันธ์ที่ดีเพราะมันมีดาวที่ดีมาลงเนี่ยก็จะมีเรื่องของความสัมพันธ์ในบ้านที่ดีขึ้น หรือการเรียนการศึกษาการทำงานให้งานที่ดีขึ้นการติดต่อสื่อสารที่ดีขึ้นนะคะก็เพราะฉะนั้นจุดไหนที่ดีเราก็เคลียร์พื้นที่จ้ะ ให้มันสะอาดอย่าให้มันรก นะให้ ลมผ่านได้ดีการเดินผ่านมันได้สะดวกไม่มีอะไรมาเกะกะนะคะ จุดที่ต้องระวัง ของบ้านก็คือตามแรกที่บอกเลยคือที่ทิศบอกไว้ซึ่งบางคนอาจจะนึกบอกเฮ้ยบ้านฉันหันหน้าทิศอะไรยังไม่รู้เลย เราก็เอาง่ายๆนะคนที่บ้านหันหน้าทิศเหนือปุ๊บเนี่ย ปีนี้ก็คือส่วนที่ต้องระวังมากๆคือ ด้านขวาของบ้านตั้งแต่หน้าบ้านยันหลังแบ่งเป็น9ช่องใช่ไหมด้านขวาเนี่ย3ช่องของด้านขวาบ้านเนี่ยต้องระวังทั้งหมด ใช่ไหมตะวันออกเฉียงเหนือตะวันออกตะวันออกเฉียงใต้ ต้องระวังทั้งหมด ห้ามเจาะห้ามเคาะ ห้ามขุด ห้ามเสียงดังนะ ก็คือระวังเอาไว้ซึ่งถ้าเกิดว่าไอ้ตรงจุดเนี้ยมันเป็นห้องน้ำ เป็นห้องเก็บของสบายเลยไม่ต้องไปยุ่งมัน อยู่มันเฉยๆห้องเก็บของคือก็ปิด เราไม่ได้ใช้อยู่แล้วมันก็จะให้มันสแต็กแน่นอยู่อย่างนั้นแหละ ดีแล้วคืออย่าไปรบกวนมันไม่ต้องไปอุ้ยไปจัดไปเลยปล่อยมันไว้อย่างนั้นแหละสบายนะ โอเค ส่วน ที่ต้องระวังทางด้านหลังซ้ายของบ้านที่ต้องระวังอีกจุดหนึ่ง ซึ่งจุดนี้เนี่ยก็คือ เป็นดาวทะเลาะเบาะแว้งมาลงก็ แต่ว่ามันก็ไม่ได้แย่มากนะเพราะว่าดาวฐานของบ้านเนี่ยมันเป็นดาวโชคลาภเพราะฉะนั้นช่วยทำให้ ไอ้ดาวไม่ดีเนี่ยมันอ่อนกำลังลง ก็จะไม่มีผลกับเราเท่าไหร่ อะไรอย่างเงี้ยนะโอเค โดยรวมแล้วของบ้านก็คือก็ดี แต่ว่าก็ไม่ได้แบบโดดเด่นมาก คือ ก็ อยู่ในระดับปานกลาง ส่วนที่ดีก็ดีส่วนที่แย่ก็ให้ระวังก็เท่านั้นแหละนะจบแล้วนะคะถ้าบ๊ายบาย